สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับมิชุลีอีกครั้งหนึ่งนะคะ นิราศภูเขาทองของเราค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านทำนองเสนาะกันด้วยนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปถอดบทประพันธ์กันต่อเลยนะคะ และฝึกท่องอาขยานในเรื่องนิราศภูเขาทองกันค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ บทประพันธ์เราจะเริ่มเดินทางต่อนะคะ ครั้งที่แล้วเราไปหยุดที่เกาะใหญ่ราชครามจำได้ไหมคะ เรามาเดินทางต่อกันนะคะ ดูห่างย่านบ้านช่องทั้งสองฝั่ง ระวังทั้งสัตว์น้ำจะทำเข็น เป็นที่อยู่ผู้ร้ายไม่วายเว้น เที่ยวซ่อนเร้นตีเรือเหลือระอานะคะ บทนี้ก็หมายถึงเมื่อสุนทรภู่มองไปนะคะ ก็เห็นบ้านเรือนต่างๆ ที่ห่างจากสองฝั่งมากเลย ในที่นี้จะต้องระวังจระเข้จะมาทำร้ายนะคะ ทั้งที่นี่ก็ยังเป็นที่อยู่ของผู้ร้ายซึ่งมาคอยดักตีเรืออีกด้วย สุนทรภู่คิดแล้วก็รู้สึกน่าเบื่อยิ่งนัก พระสุริยงลงลับพยับฝน ดูมัวมนมืดมิดทุกทิศา ถึงทางลัดตัดทางมากลางนา ทั้งแฝกคาแขมกกขึ้นรกเรี้ยวเป็นอย่างไรเรามาดูกันค่ะ เมื่อพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็จะมีเมฆมืดครึ้มมานะคะ จนดูมืดมัวไปทุกทิศทุกทางเลย พายเรือถึงทางลัดนะคะ ซึ่งเป็นทางตัดกลางนา นะคะ ก็เห็นว่ามีต้นแฝกต้นคาต้นแขมต้นกกนะคะ ขึ้นปะปนกันอยู่มากมายเลยทีเดียว บทนี้นะคะก็จะกล่าวถึงเงาของต้นไม้ที่ทอดลงน้ำนะคะลูกทำให้ดูเวิ้งว้าง ดูกว้างขวาง แต่เหลียวมองทีไรก็รู้สึกขวัญหายทุกทีนะคะ มองเห็นเงาของหญิงชายนะคะ ทั้งก็ยังมีเสียงที่เขาคุยกันนะคะ เรือของพวกเขาเนี่ยเพรียวเล็ก แล้วก็มีปลาอยู่บนเรือด้วยนะคะสุนทรภู่ก็ได้มองเห็นพวกเขาถ่อเรืออย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ เดินทางไปอย่างรวดเร็ว แต่มองเรือของสุนทรภู่เองนั้นก็จะไปอย่างช้ามาก นึกสงสารลูกศิษย์นะคะ ที่ต้องถ่อเรืออย่างเหน็ดเหนื่อย ทั้งๆที่ไม่เคยกับเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็บางทีเรือก็มีที่ไปเสยเข้าพงหญ้ารกรุงรังก็มีนะคะ บทนี้นะคะจะกล่าวถึงว่าจะถอยหลังก็ถอยยากนะคะ เรือเนี่ยนะคะ โคลงจนกระโถนใส่หมากเนี่ยหกเลย เมื่อเงี่ยหูฟังก็ไม่ได้ยินเสียงสัตว์เลยสักตัว มีแต่น้ำค้างตกลงมาเพราะลมพัดนะคะ มองไปก็ไม่เห็นคลองเลยนะคะ เลยจะต้องค้างอยู่กลางทุ่งค่ะ แต่พอหยุดเรือยุงก็มารุมกัดเจ็บเหมือนกับโดนทรายซัดเลยค่ะ ไม่ได้นอนเลยเพราะว่าต้องนั่งปัดยุงนะคะ บทนี้นะคะได้กล่าวถึงความรู้สึกของสุนทรภู่อีกครั้งหนึ่งว่ามีความอ้างว้างมองไปในทุ่งกว้างเห็นมีแต่ต้นแขมขึ้นอยู่ปะปนกันนะคะจนดึกก็มีดาวอยู่กลางท้องฟ้ามีนกกระเรียนบินร่อนแล้วก็ร้องก้องนะคะตอนเที่ยงคืนนะคะเด็กๆบทนี้นะคะก็มีความไพเราะมีการสัมผัสในวรรคทั้งสระและอักษรเช่นเดียวกันนะคะ มีเสียงกบเขียดร้องเรื่อยๆมีลมพัดเฉยๆนะคะสุนทรภู่รู้สึกวังเวงก็คิดรำพึงเมื่อตอนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ค่ะ เคยได้หัวเราะเฮฮากับเพื่อนนะคะมีคนคอยปรนนิบัติรับใช้แต่ยามลำบากก็เห็นเพียงแต่หนูพัดลูกชายนะคะที่คอยช่วยนั่งปัดยุงให้ในขณะนี้นะคะ จนพระจันทร์ขึ้นนะคะก็เห็นต้นกระจับจอกนะคะมีดอกบัวเผื่อนนะคะขึ้นมากเลยเมื่อคืนเดือนหงายก็ได้มองเห็นนะคะ เห็นคลองทั้งสองด้านนะคะหัวท้ายเรือก็รีบถ่อเรือลงคลองนะคะ มีต้นสายติ่งขึ้นสลับกับต้นตับเต่าเป็นกลุ่มๆมองไปเหมือนกับดาวบนท้องฟ้าเลยนะคะสุนทรภู่ได้เปรียบเปรยให้เราเห็นจินตภาพให้เห็นนะคะ ถ้าผู้หญิงได้มาเห็นก็คงจะหลงเล่นกลางทุ่งเลยนะคะ ที่มีเรือก็คงจะพายเรือไปเก็บสายบัวเลยทีเดียว ถ้าสุนทรภู่มีโยมผู้หญิงก็คงไม่นิ่งเฉยให้อายดอกไม้คงจะใช้ให้สิทธิ์ไปเก็บของฝากเท่าที่ทำได้ในตอนนี้นะคะ เดินทางมาถึงกรุงเก่าแล้วนะคะนี่จนใจไม่มีเท่าขี้เล็บขี้เกียจเก็บเลยทางมากลางหนพอรอนรอนอ่อนแสงพระสุริยนต์ถึงตำบลกรุงเก่ายิ่งเศร้าใจ เมื่อมีแสงอ่อนๆของพระอาทิตย์ขึ้นก็เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาเมื่อมาถึงหน้าจวนของเพื่อนของสุนทรภู่นะคะก็คิดถึงเมื่อก่อนจนน้ำตาไหลเลย ถ้าหากว่าท่านแปลกไป ก็คงจะโดนหัวเราะเยาะจะต้องอายมากจนรู้สึกไม่กล้าใฝ่สูงเป็นเพื่อนกันได้ค่ะจึงได้เดินทางต่อไปยังเจดีย์ภูเขาทองนะคะ มาจอดท่าหน้าวัดพระเมรุข้ามริมอารามเรือเรียงเคียงขนานบ้างขึ้นล่องร้องรำเล่นสำราญทั้งเพลงการเกี้ยวแก้กันแซ่เซ็งนะคะจอดเรือที่ข้างวัดพระเมรุค่ะซึ่งริมวัดเนี่ยมีเรือจอดเรียงรายอยู่นะคะบางลำมีคนร้องเล่นเต้นกันอย่างสำราญใจนะคะบางลำก็ร้องเพลงเกี้ยวกันค่ะ วันนี้นะคะมิตรก็ได้นำวรรคทองอีกหนึ่งวรรคนะคะในนิราศภูเขาทองมาให้นักเรียนศึกษานะคะ เหมือนแม่ครัวคั่วแกงพะแนงผัด สารพัดเพียรชนังเครื่องมังสา อันพริกไทยใบผักชีเหมือนสีกา ต้องโรยหน้าเสียสักหน่อยอร่อยใจนะคะ บทนี้นะคะสุนทรภู่ก็กล่าวถึงการแต่งนิราศภูเขาทองนี้นะคะ แต่งขึ้นก็เหมือนกับแม่ครัวจะปรุงอาหารค่ะ นอกจากจะใส่เครื่องปรุงแล้วเนื้อสัตว์แล้วนะคะ ยังต้องใส่พริกไทยใบผักชี เพื่อเพิ่มความน่ารับประทานแก่อาหารนะคะ เช่นเดียวกับนางในนิราศเรื่องนี้นะคะ สุนทรภู่เองก็ได้กล่าวเสริมขึ้นด้วย เพื่อให้นิราศเรื่องนี้น่าอ่านมากขึ้นค่ะ เมื่อบทเรียนที่แล้วเราเดินทางมาถึงเกาะใหญ่ราชครามนะคะ การเดินทางของสุนทรภู่วันนี้ได้เดินทางต่อค่ะ สุนทรภู่ได้เดินทางต่อออกจากเกาะใหญ่ราชครามมาถึงตำบลกรุงเก่านะคะ และเดินทางต่อจากตำบลกรุงเก่ามาถึงหน้าวัดพระเมรุแล้วนะคะ ใกล้จะถึงเจดีย์ภูเขาทองแล้วนะคะเด็กๆ ในวันนี้นะคะมิจะขอให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านบทอาขยานนะคะ เรื่องนิราศภูเขาทองนะคะ เราจะมาฝึกอ่านทำนองเสนาะไปพร้อมกันนะคะลูก ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปฝึกท่องอาขยานเป็นทำนองเสนาะกันค่ะ
มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอสุธานาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึง42,000ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกร้ายรังเร่ อยู่เอกา ถึงเกร็ดยานบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงเกล้ามวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้ง ผัดหน้า จับขมเอา เหมือนชาวไทย โอสามันพันแปรไม่แท้เที่ยงเหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิต คิดหมาย มีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่ง อย่าพึงคิดถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อย อร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
เราจะมาฝึกอ่านทำนองเสนาะในวรรคทองในบทประพันธ์นี้กันนะคะ ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาค่ะ เป็นการเดินทางที่ถึงหมู่บ้านบางพูด สุนทรภู่ได้ให้ข้อคิดในเรื่องการพูดไว้นะคะว่า หากใครพูดดีก็จะมีคนรักลูก แต่หากพูดไม่ดีก็อาจจะเป็นภัยต่อตนเองนะคะ ไม่มีใครคบหาได้ ดังนั้นคำพูดนะลูกจึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่ควรระมัดระวัง และใช้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะ และเหมาะสมกับบุคคลนะคะลูก เรามาฝึกอ่านกันนะคะ ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา ร้องได้ไหมคะเด็กๆ เรามาพร้อมกันอีกสักรอบนะคะ ไปพร้อมมิตรพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา เป็นยังไงบ้างคะ มิคิดว่าเด็กๆทุกคนต้องทำได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ ฝากให้นักเรียนนะคะได้ฝึกฝนนะคะ และนำข้อคิดจากวรรคทองในบทนี้นะคะ มาใช้ในการดำเนินชีวิตของนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการใช้คำพูดค่ะลูก และในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลานะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะนะคะในการฝึกท่องอาขยานนะคะลูก และทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยในสถานการณ์โควิด เราจะต้องก้าวผ่านไปด้วยกันนะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ